พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เรามาที่ไอคอนสยามอีกเหมือนเดิมนะครับผมกับงาน
ครับพรุ่งนี้
M Choice นะครับก็ มีบูธซิโคนด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับผมเรามาขายอะไรครับ
นี่
ขายหล่ออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ขายหล่อนะครับผมก็มาเจอความหล่อพวกเราได้
อ่า
นะครับผม
นี่
แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวลงให้
อ่าฮะ
อ่ะ
ว่า
อ่าเรา
มีอะไรบ้างนะครับผม
ต้องจบเป็นทีละงานจบเป็นทีละงาน
อัปเดต
ชื่อ
โอเคได้
อันนี้ที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
ในวันพรุ่งนี้นะครับผม
และเร็วๆนี้ coming soon
มะรืนครับ
มาลืม
มะรืนก็จะมีเจอเพื่อนๆครับผม
แล้วมีโปรเจกต์อะไรไหมครับในอนาคต
โปรเจกต์
ก็
อะไรนะ
ซีรีส์
นั่นแหละ
ซีรีส์
part 2 part
พาร์ททู
part two ก่อน part two
2 ก็เห็นว่าน่าจะถ่ายเดือนนี้แล้วนะครับผมก็ยังไงฝากกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้วสำหรับ part two ครับผม
อะไรนะ
ไล่ไป โอเคครับผมก็ไป part 2ครับผม
เดี๋ยวขอไล่ไปทีละงานนะครับ เพราะสองกลุ่มงานเยอะมากวันนี้คือจะบอกว่างานครั้งนี้วันนี้ขอบคุณเช่นกันสำหรับแม็กกี้แล้วก็บาสครับอยากให้แบบเชิญชวนนิดนึงเพราะว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
ครับ ได้เลย
ขอให้ต้นอีกครับ Coffee Expo 2025 ครับเชิญครับ
ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบกาแฟนะครับเหมือน MaxkybasxICONSIAM นะครับผมก็ พรุ่งนี้งานเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มานะคร
ถูกัต้อง
บ
นี่
ครับผมสามารถไปทั้งสองที่เลย อะไรอ่ะอ๋อ
ร้อยล้าน
ร้อยล้านมีทั้งหมดเป็นร้อยล้านเลยนะครับ
เป็นร้อยล้าน
งงว่าฮืออะไร
ไม่ตอนถ่ายคลิปแม็กบอกมีเป็นร้อยล้านเลย
เอ๊ะวันนี้ก็เป็นอะไรกันอ่ะ เขินตลอดเลย
โอเคมาร้อย
แล้วอยู่ดี
แล้วก็ฮือร้อยล้านด้วยไง
จริงเพราะว่าเป็นร้อยร้านค้าจริง
เป็นร้อยล้าน
ก็ร้อยล้านจริง
แล้วเป็นพันเมนูเลยนะครับ
ถูกต้องครับผม
ครับผม
แต่ต้องรอกาแฟจืดกับ
เอ้ยไม่มียังไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
ใครทำพี่
โหลดนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมกับงานนี้นะครับผม
อ่าฮะ
IFC Club Coffee Expo นะครับผม
นี่
2025 ครับ
นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับเย้ปรบมือให้กับความสุขวันนี้
ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวเรามาเติมความสุขในภาพถ่ายเซลฟี่กันดีกว่าไหมโอเค อ่ะทุกคนอ่ะใครรู้สึกว่าหน้าจืดตอนนี้เติมอะไรครับ ลิปอะไร ทุกคนชูลิปมา
คุณรู้ได้ยังไงเนี่ย
แล้วก็เติมปากพร้อมกัน1 2 3
อะไรจืดๆไม่ชอบอะไรจืดๆเลย
ทำแบบนี้ด้วย เฮ้ยอะไรจืดเนาะ
ไม่ชอบนะไม่ชอบนะ
แต่ปากเราต้องฉ่ำไว้ก่อน
หน้าซีดหน้าอะไรก็ได้
นะครับอ่ะ โอเคเราขอถ่ายเป็นสองฝั่งแล้วกันนะครับจะได้ balance สวยงามด้วยนะครับเดี๋ยวขอฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้จะน้อยใจนะเพราะเดี๋ยวจะไปถ่ายเพราะว่าถ้าถ่ายตอนนี้อาจจะไม่ได้แบบ180 องศา อ่ะฝั่งนี้เตรียมตัวนะ นี่ อ่ะทุกคน ซิกโค้ดพร้อมนะ พวกเราน่ารักไปพร้อมกัน1 2 3เย้น่ารัก ตอนนี้ขอต้องปากจูก่อน น่ารักที่สุดในโลก1 2 3น่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่ อาฉับกันไปฝั่งหนึ่งแล้ว ผมวิดีโอ ทุกคนมีการเคลื่อนไหวได้นะครับความน่ารักของเราเคลื่อนไหวได้ ทุกคนมองกล้องนะซิกโค้ดมองกล้องครับ น่ารักน่ารักดุกดิกได้ดุกดิกได้ น่ารักที่สุดในโลกเย้ ทุกคนบ๊ายบายพร้อมกันบ๊ายบายพร้อมกัน
เอางี้เดี๋ยวพร้อมกันพูดว่าอะไรนะครับ
ขออีกหนึ่ง
อ๋อให้ขอพูดไหม
MaxkybAs นะพร้อมกันนะ เดี๋ยวพี่เอกนับให้นะ1 2 3เย้ นี่ ฝั่งโน้นเหรอ ฝั่งโน้นบอกฉันเตรียมตัวแล้ว
โอเค
ในฝั่งนู้นใส่เต็มเดี๋ยวดูการใส่เต็มของฝั่งนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราถ่าย move นิดนึงเดี๋ยวให้
ได้
MaxkybAs move ไปด้านนู้นฮะขยับฝั่งนิดนึง ฝั่งนู้นเช่นกันนะครับ นี่วันนี้น่ารักเนาะ อุ๊ยอุ๊ย แหมก็ต้องเปลี่ยนท่าบ้าง จะดีนะเอาทุกคนแบบทุกคนโกบังหน้าใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวภาพนี้ก่อนนะ1 2 3เย้น่ารัก ดี เดี๋ยวเป็นวิดีโอนะนับ1 2 3แล้วพูดกันว่า MaxkybAs นะครับ1 2 3เย้ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเย้ น่ารักสดใส เหมือนนอนเต็มอิ่มกันมา อุ๊ยอุ๊ย น่ารักเป็นอิจฉาเนาะ เนี่ยแหละเรามาจบเนาะเหมือน happy ending เนาะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอเคนะครับโอเคถามเช็คความสุขวันนี้วันนี้ความสุขสุขไหมวันนี้
เต็มเลยครับ
เต็มเลยเนาะ ถึงแม้จะผ่านสุขมาแล้ววันนี้วันเสาร์นะครับเราก็สุขได้ ยุอะไรที่มันเป็นอดีตก็ผ่านไปอ่ะ
ขออนุญาตซีเฟลกับแฟนๆ
ซีเฟลได้เลยครับเซลฟี่ครับ ซีเฟล อ่ะ
เอาอะไร
ซีเฟลทั้งหมดเลยนะทุกคน
ซิกโค้ดนะซิกโค้ด
อ่ะซิโค้ด
ซิกโค้ดเย่ แบบนี้
อ่ะเซลฟี่กับทุกคน
หรือว่าเย่อย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องซิกแล้ว เอาซิกแล้วนะซิกนะ กลัวคิวยากไง ได้นะได้นะ ไปทางเซียนกันใช่ไหม
เซลฟี่ทั้งหมดนะ
ไปทางเซียนกันนะโอเค
ไม่บังนะ ตรงนี้ก็ได้เนาะ โชคดีมีช่องว่างนะเนี่ย เป็นหนึ่งในซิกโค้ดเลย อ่ะทุกคนซิกโค้ดพร้อมกันนะ1 2 3
ซิ
ซิกโค้ดเย้ เย้ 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 ว้าวน่ารักมากนะครับ วันนี้ขอบคุณซิกโค้ดทุกคนนะครับ แล้ววันนี้ขอบคุณกับแม็กกี้และบาส ขอบคุณมากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวให้เมื่อกี้บาสจะเดินลงตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ ด้านหน้านี้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทุกคนนั่งอยู่กับที่ก่อนนะอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ วันนี้ความสุขเรามีให้กับทุกคนที่เป็นแฟนคลับนะฮะเดี๋ยวให้แม็กกี้บาสเดี๋ยวนะฮะ standby ด้านข้างนี้ก่อนเลยนะฮะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทยอยนะครับโดยในการ move นะครับเอาละวันนี้ฝากงานเหมือนที่ทั้งสองคนบอกแม็กกี้แล้วก็บาสนะครับว่าพรุ่งนี้เหลือแค่1วันเท่านั้นนะครับใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์แห่งแรงบันดาลใจกาแฟไทยและโลกครับในครั้งนี้เรามี2พื้นที่เลยนะอยากให้ทุกคนนะครับได้ไปชิมรสชาติเพราะว่า